จานหน้าจานเล็ก เฟืองหลัง ยี่สิบแปด ระยะห่าง ถ้าขึ้นเฟืองหลังอ๋อ แบบหยิบกดตัวเล็กดีครับ
กดเลยนะ
ครับผม เอ้ยกดตัวใหญ่โทษที กดตัวใหญ่ อีกทีนึงครับ เฟืองหน้าเฟืองเล็ก เออ จานหน้าจานเล็ก เฟืองหลัง สามสอง ขึ้นได้ ไม่มีปัญหา คราวนี้โทษนะครับ ปรับลงครับ ลงอีก สองสามเกียร์เลยพี่ โอเค พอครับ
ขึ้นใหญ่
อันนี้ขึ้นใหญ่ทีครับ กดอันใหญ่ กดค้างครับ กดค้าง อ่า โอเค อันนี้พอจานหน้าจานใหญ่ เฟืองหลัง อันนี้น่าจะประมาณยี่ ยี่ ยี่ห้ามั้ง
ขึ้นไหม
อ่ะ กดอันเล็กครับ ช้าๆนะครับพี่
ขึ้นใหญ่สิ
อีกทีนึงครับ อ่ะ โอเค พอนะครับ อันนี้คือจานหน้าจานใหญ่ เฟืองหลังยี่สิบแปด ตีนผีตึง ขออันใหญ่อีกทีนึงครับ อ่า อันนี้พอเป็น สามสอง ตีนผีตึงมาก โซ่ตึง จานหน้าจานใหญ่ อันนี้ไม่เหมาะ
ลงไหม
อ่ะ ลงครับ พอแล้วนะครับ โอเค อันนี้คือจานเล็ก เซฟก่อน โอเค
ลงใช่ไหม
ลงครับ โอเค อ่า